สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของนีน่าหนึ่งเก้าแปดไลฟ์สไตล์คลิปวันนี้พี่นีน่าจะมาทำการแกะกล่อง ได้มาเป็นแบรนด์ของ CELINE ชิ้นนี้ได้สั่งซื้อทางเว็บไซต์ของเขา จริงๆเนี่ยจะสั่งมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ว่าของเนี่ยขาดตลาดทั้งในเว็บไซต์และก็ช็อปต่างๆในอังกฤษนะคะ พี่นีน่าได้เช็คของเมื่อวันพฤหัสที่แล้วช่วงเที่ยงคืนปรากฏว่ามีไซส์นะคะ ครบไซส์เลย S M แล้วก็ Large พี่นีน่าก็รีบจัดการสั่งซื้อทันที ของก็ได้มาถึงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เพิ่งได้มามีโอกาสแกะกล่อง ก็อย่างที่รู้เนาะพี่นีน่าเนี่ยสั่งซื้อมาเป็นหมวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลย กล่องของเขานะคะก็เป็นกล่องสีขาวที่ดูแล้วมีคุณภาพดีมาก เดี๋ยวก่อน ได้มาเป็นรุ่นนี้นะคะ อุ๊ย สวยอะ พี่นีน่าชอบเป็นตัวเดนิมนะคะ เพราะว่าชอบสีนี้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคิดว่าเขาเนี่ยสามารถใส่ได้ตลอด มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะคะ ก็คือตัว Triumph โลโก้เป็นสีขาว ด้านบนจะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังตัวนี้ก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถปรับระดับให้พอดีกับหัวของเราได้นะคะ พี่นีน่าได้มาในไซส์ S นั่นเอง เขาก็เป็นไซส์เล็กสุดเนาะ ไซส์ S เนี่ย ด้านใน ด้านในก็จะมีการเย็บอย่างดี ก็จะมีตัวชื่อแบรนด์ของเขา CELINE อยู่ด้านในนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ราคาเนาะ ก็พี่นีน่าซื้ออยู่ที่อังกฤษนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ เมืองไทยก็น่าจะประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ได้นะคะ ยังไงลองเช็คดูที่เว็บไซต์ของเขาเนาะ ตัวนี้นะคะ เขาทำจากคอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ made in ฝรั่งเศสนั่นเอง แต่ของเนี่ยส่งมาจากอิตาลีนะคะ ซึ่งเวลาเช็คดูแล้วก็คือมาจากอิตาลีนั่นเอง เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน โอ้ว้าว คือแบบสวยอะ ไม่ได้ยอนะเนี่ย คือสวยจริงๆ ประมาณนี้นะคะ หมวกของ CELINE นี่เขาก็มีหลายแบบหลายสีให้เราได้เลือกนะคะ ยังไงก็ลองเช็คดูที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าใครอยู่ใกล้ช็อปก็ลองไปไปดูนะคะ ลองใส่ดู บางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่รู้ไซส์ไม่สะดวกเข้าช็อปที่เว็บไซต์ของเขานะคะ เราเขาเขาบอกวิธีการวัดหัวแล้วก็เทียบไซส์ดู อย่างตัวนี้นะคะไซส์ S เนาะก็คืออยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนนิ้วก็คือ ยี่สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ เราก็วัดอยู่ระหว่างนี้นะคะ แล้วก็เทียบไซส์ดูว่าเราเนี่ยเหมาะกับไซส์ไหน ตัวนี้เนี่ยก็ยังหลวมพี่นีน่านะ แต่ดีตรงที่เขาสามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะคะ ให้มีความพอดีกับหัวของเรา ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะอ้อแบรนด์นี้นะพี่นีน่ามีกางเกงยีนนะคะที่ซื้อของเขาส่วนตัวก็ชอบนะคะ ปรากฏว่าตอนที่ซื้อน่ะน้ำหนักน้ำหนักเยอะนะคะกางเกงที่ซื้อไซส์ยี่สิบหกตอนนี้ไซส์พี่นีน่าอยู่ประมาณยี่สิบห้ามันก็ค่อนข้างคับนะคะ พี่นีน่ามีเสื้อยืดของเขานะคะ จริงๆอ่ะอยากจะได้ไซส์ S มา ทีนี้เพื่อนอ่ะไปด้วยบอกว่าพี่นีน่าน่ะใส่ไซส์ extra small น่ะโอเคกว่า แต่กลับมาซักนะคะ พี่นีน่าซักมือ ปรากฏว่ามันหดนะคะ ตรงแขนนี่แน่นเปี้ยเลย ก็ถ้า ถ้าย้อนเวลาได้ก็กะจะอยากจะไปซื้อไซส์ S นะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันแน่นไปหมดเลยตรงเสื้อยืดเนาะ โอเค นั่นแหละก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ คลิปแกะกล่องวันนี้นะคะ พี่นีน่าก็มาแบบสั้นๆเนาะไม่ได้ยาวอะไรก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย